เอ็ม มุกฟาย Movie Insight
ชัคกี้ ทีวีซีรีย์ 2 สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ เอ็ม มุกฟาย Movie Insight ใน Chucky TV Series ซีซั่น 2 ตอนที่ 4 และในตอนนี้นะครับ เนื้อเรื่องจะเล่าเกี่ยวกับทิฟฟานี่ เกลนและเกลนด้า และตัวละครรับเชิญพิเศษที่จะมาร่วมแสดงกันในตอนนี้ ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันได้เลยครับ ในต้นเรื่องเราจะได้พบชักกี้ที่มาในรูปแบบของรายการทอล์กโชว์พูดคุยถึงตอนพิเศษที่เกี่ยวกับความลับของทิฟฟานี่ โดยเนื้อเรื่องได้เริ่มต้นจากการกลับมาของเกลนและเกลนด้า โดยที่ทั้งคู่นั้นได้รับรู้แต่เพียงว่าพวกเธอคือทายาทของดารานักแสดงที่ชื่อเจนนิเฟอร์ทิลลี่ หลังจากฝาแฝดเกลนและเกลนด้ามาถึงทั้งสามแม่ลูกก็ได้ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกันจนกระทั่งเกลนด้าได้ถามแม่ของเธอว่าเธอรู้จักผู้หญิงที่ชื่อนิก้าเพียสหรือไม่ คำถามนั้นมันได้ทำให้ทิฟฟานี่ที่อยู่ในร่างเจนนิเฟอร์ถึงกับชะงักไปชั่วขณะ เธอจึงได้ตอบกลับไปว่านิก้าเป็นแค่แฟนคลับเสียสติที่คอยคุกคามตามติดชีวิตนักแสดงของเธอ และนั่นทำให้เธอต้องติดตั้งระบบเตือนภัยไว้รอบบ้าน จากนั้นเกลนด้าได้เล่าให้แม่ของเธอฟังว่าบ่อยครั้งที่เธอฝันถึงผู้หญิงถูกไฟคลอก และยังมีเสียงของชายคนหนึ่งที่ดังก้องอยู่ในหัว ซึ่งความฝันที่ว่ามานั้นมันได้เกิดขึ้นกับเกลนและเกลนด้า แต่แม่ของเธอก็เลือกบายเบียงที่จะตอบ ต่อมาเกลนได้พบประตูห้องที่ถูกล็อก และนั่นคือห้องที่ขังนิก้าเอาไว้ ทันใดนั้นแม่ของเธอก็โผล่มาและให้พ่อบ้านที่ชื่อจีฟผู้ซึ่งรับหน้าที่ยืนรักษาความปลอดภัยอยู่หน้าห้องในระหว่างงานเลี้ยงวันเกิดของเกลนและเกลนด้า และมันทำให้เกลนยิ่งสงสัยว่าอะไรอยู่ในห้องแม่ของเธอ ที่ห้องรับแขกทุกคนได้เซอร์ไพรส์ทิฟฟานี่ด้วยเค้กวันเกิด ซึ่งมีทั้งจีน่าเกอร์ชอน ซัตตันสไตรค์และโจแพนโทเลียโนเพื่อนนักแสดงในวงการฮอลลีวูดของเจนนิเฟอร์ทิลลี่ เพื่อนๆของเจนนิเฟอร์อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากแฟนๆในวงการติดต่อเธอไม่ได้มานานปีกว่าแล้ว ทันใดนั้นเม็กน้องสาวของเจนนิเฟอร์ก็ได้เดินทางมาร่วมงานปาร์ตี้ด้วยอีกคน และงานปาร์ตี้วันเกิดฝาแฝดเกลนและเกลนด้าก็เริ่มขึ้น เม็กบ่นกับเจนนิเฟอร์ว่าตั้งแต่ที่เจนนิเฟอร์ได้แสดงหนังเรื่องชักกี้มันทำให้นิสัยของเธอนั้นเปลี่ยนไปแต่เจนนิเฟอร์ก็เลือกที่จะเดินหนีเพราะไม่อยากตอบคำถามของน้องสาว ต่อมาเจนนิเฟอร์ได้พบว่าไฟในบ้านดับสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นและเธอได้พบศพของพ่อบ้านนอนตายอยู่หน้าห้องที่ขังนิก้าและนิก้าได้หายไป จากนั้นทุกคนก็ได้มารวมตัวกันรอบๆศพของพ่อบ้านแต่ทิฟฟานี่ก็ตีเนียนว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเล่นเกมปาร์ตี้ฆาตกรรมปริศนาทุกคนในงานปาร์ตี้นั้นคือผู้ต้องสงสัยและเธอจะเป็นผู้ไขคดีปริศนานี้เองจากนั้นเธอจึงขอให้ทุกคนกลับไปรวมตัวกันอยู่ที่ห้องรับแขก ทุกคนเล่นเกมตามที่เจนนิเฟอร์บอกซึ่งแต่ละคนต่างก็อ้างหลักฐานว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์จนกระทั่งเครื่องตรวจจับความเคลื่อนไหวดังขึ้นที่ห้องนอนของเจนนิเฟอร์เธอจึงรีบขอตัวไปดูที่ห้อง จีน่าได้แอบเดินตามและโผล่มาแกล้งเจนนิเฟอร์จากนั้นจีน่าได้รำลึกถึงความหลังในสมัยที่เธอและเจนนิเฟอร์ร่วมแสดงบทบาทเลสเบี้ยนในภาพยนตร์เรื่องบอนจากนั้นจีน่าก็ออกจากห้องเพื่อนำของบางอย่างมาเซอร์ไพรส์ให้กับเจนนิเฟอร์ แต่ไม่นานนักโจก็โผล่มาหาเจนนิเฟอร์เพื่อหวังที่จะลวนลามเธอ ต่อมาความจริงได้เปิดเผยว่าเกลนเป็นคนที่ช่วยนิก้ามาหลบอยู่ที่ห้องลับของบ้านและเกลนสัญญาว่าเธอจะช่วยนิก้าออกมาจากที่นั่นในคืนนี้ ทั้งหมดคือแผนการที่ถูกวางเอาไว้เมื่อ3 เดือนก่อนที่เกลนและเกลนด้าได้แอบเข้าไปในห้องนอนของเจนนิเฟอร์และได้พบกับนิก้าที่ถูกมัดไว้กับเก้าอี้นิก้าได้เล่าความจริงให้ทั้งสองรู้ว่าแม่ของพวกเขาทั้งคู่เป็นฆาตกรโรคจิตที่ตัดแขนตัดขาของเธอ และทั้งเกลนและเกลนด้าก็ตกลงที่จะช่วยปลดปล่อยนิก้าออกมาจากที่นั่น ในจังหวะที่เกลนได้ออกไปถ่วงเวลาแม่ของเธอเอาไว้และเกลนด้ากำลังจะออกไปจากห้องเธอได้ทำมีดบาดนิ้วตัวเองโดยไม่ตั้งใจและเมื่อทันทีที่นิก้าเห็นเลือดจิตวิญญาณของเจ้าชักกี้ก็เข้ามาควบคุมร่างของนิก้าในทันทีมันทำให้พ่อและลูกได้กลับมาพบกันอีกครั้ง กลับมาที่ปัจจุบันเกลนได้แอบพานิก้าออกมาจากห้องลับแต่ทันทีที่นิก้าเห็นเลือดบนศพของโจจิตของชักกี้ก็กลับมาในทันทีเกลนด้าได้โผล่มาด้านหลังและทุบเกลนจนสลบและพาชักกี้ในร่างนิก้าที่มีแขนยนต์ประดิษฐ์ไปยังที่ห้องรับแขก เมื่อทิฟฟานี่เห็นดังนั้นก็ตกใจสุดขีด และเจ้าชักกี้ได้จ่อปืนไปยังทิฟฟานี่ มันทำให้เพื่อนของเจนนิเฟอร์งุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น และคิดว่ามันเป็นการแสดง จากนั้นเจ้าชักกี้ได้เหนี่ยวไกยิงทิฟฟานี่ แต่กลับไม่มีกระสุนในรังเพลิง ทิฟฟานี่จึงตบไปที่หน้าของเจ้าชักกี้ทำให้จิตของนิก้ากลับมา เธอไม่รอช้า รีบเข็นรถเข็น พาตัวเองหนีออกไปจากบ้าน และเกลนด้าได้หนีไปกับนิก้าด้วย แต่ก่อนที่เธอจะหนี เธอได้บอกกับเกลนว่าให้ถามแม่ของเธอว่าทิฟฟานี่วาเลนไทน์คือใคร แล้วเกลนก็จะรู้ความจริง และแล้วรถตู้สีขาวคันหนึ่งก็ขับมาจอดรอที่หน้าบ้าน เผยให้เห็นว่านั่นคือคลายที่ขับรถมารับนิก้า ทั้งคลาย นิก้า และเกลนด้าก็ขับรถหนีออกไปจากที่นั่นในทันที และก่อนจะจบตอนเจ้าชักกี้ในรายการทอล์กโชว์สุดพิเศษ ได้เชิญแขกรับเชิญร่วมรายการ นั่นก็คือนักมวยปล้ำสาวลิฟมอร์แกนจาก WWE มาร่วมเฉลยว่าใครเป็นฆาตกรในตอนนี้ โดยคนที่ฆ่าโจก็คือจีน่า เพราะว่าเธอหึงหวงที่โจแอบหลงรักเจนนิเฟอร์ ส่วนคนวางยาพ่อบ้านก็คือเกลนด้า เมื่อลีฟและชักกี้ได้เฉลยเรื่องราวในตอนจบ มันก็ลงมือฆ่าลิฟในทันที และซีรีส์ก็จบลงในตอนที่ 4 ในชักกี้ซีซั่น 2 ตอนที่ 4 ที่มีชื่อตอนว่า Dead on the Nail เราได้เห็นเกลนและเกลนด้าในร่างของวัยรุ่นอายุ 18 โดยเกลนคนที่ผมยาวนั้นเป็นผู้ชาย แต่มีจิตใจเป็นหญิง ส่วนเกลนด้าคนที่ผมสั้นนั้นเป็นผู้หญิง แต่ก็ออกจะแนวคล้ายๆกับผู้ชาย ซึ่งก็เป็นตัวละครที่มีความหลากหลายทางเพศ อย่างที่ดอนแมนซินี่นั้นตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรก ซึ่งถ้าหากยังจำกันได้ใน Seed of Chucky เชื้อผีแค้นฝังหุ่น ที่ตอนนั้นเกลนได้บอกกับชักกี้ว่าบางครั้งเขาก็รู้สึกถึงความเป็นชาย และบางทีก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นผู้หญิง และต่อจากนั้นทิฟฟานี่ก็จัดการถ่ายวิญญาณของเกลนเข้าไปสู่เด็กที่เป็นบุตรของเจนนิเฟอร์ทิลลี่ที่เป็นมนุษย์ จนกลายเป็นเกลนและเกลนด้าในที่สุด และเพื่อไม่ให้งงกับตัวละครในซีรีส์ทิฟฟานี่ในตอนนี้ก็คือคนที่เข้าไปสิงอยู่ในร่างของดาราที่ชื่อเจนนิเฟอร์ทิลลี่ โดยที่เกลนและเกลนด้าเชื่อมาตลอดว่าทั้งคู่คือลูกของเจนนิเฟอร์ทิลลี่ ส่วนแขกที่มาในงานเลี้ยงวันเกิดของเกลนและเกลนด้าก็คือกลุ่มนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องบอนผู้หญิงเลือดพล่านในปี 1996 โดยพวกเขานั้นก็ได้เป็นเพื่อนนักแสดงในชีวิตจริงของเจนนิเฟอร์ทิลลี่ รวมถึงเม็กทิลลี่ น้องสาวแท้ๆของเจนนิเฟอร์ทิลลี่ ที่เคยนำแสดงในภาพยนตร์สยองขวัญอย่างไซโคภาค 2 ฉากสำคัญของตอนที่ 4 คงจะหนีไม่พ้นการกลับมาของไคลและดูเหมือนว่าเกลนด้ากับนิกก้าจะต้องมีแผนที่จะตามล่าเจ้าชักกี้ในอนาคต และนอกจากนั้นในชักกี้ตอนที่ 4 ยังได้นักมวยปล้ำสาวลิฟมอร์แกนมาเป็นแขกรับเชิญร่วมแสดงด้วย ซึ่งตัวเธอเองก็สุดจะดีใจที่ได้เป็นหนึ่งในเหยื่อของตุ๊กตานักฆ่าระดับตำนาน และเจ้าชักกี้นั้นยังได้ไปโผล่ใน WWE NXT อีกด้วย ถือได้ว่าชักกี้ในตอนนี้มีหลากหลายเหตุการณ์ที่น่าสนใจ แต่ว่ามันจะส่งผลอย่างไรในตอนหน้า อันนี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ ทั้งเรื่องราวที่โบสถ์คาทอลิก เรื่องราวของเพื่อนรักทั้ง 3 เจค เดวอน และเล็กซี่ จะต้องเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้างที่นั่น ก็ติดตามกันได้ใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ชัคกี้ ทีวีซีรีย์ 2
เอ็ม มุกฟาย Movie Insight